สวัสดีค่ะ ลาลาลา อี พี สอง ค่ะ วิดีโอก็ค่อนข้างที่จะยาวนะคะ เราก็เลยมาตัดต่ออีกรอบนึงนะคะ คงจะไม่เบื่อกันนะคะ อันนี้เราก็ เก็บภาพวิดีโอนะคะ เจ ดี นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะลงไปด้านล่างนะคะ เพื่อไปชมน้ำตกแบบใกล้ๆนะคะ ก่อนจะออกมานะคะ เราก็จะมาถ่ายรูปนะคะ หรืออัดวิดีโอ อัดวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีป้ายไม้นะคะ ให้เราได้อ่านและศึกษาเรียนรู้นั่นเองค่ะ แล้ว เราจะได้รู้นะคะ ประวัติความเป็นมานั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็น รูปปั้นนะคะ ให้เราได้อ่านประวัตินะคะ ว่าเหตุการณ์เกิด ขึ้นยังไงนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็สามารถอ่านและศึกษาได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเดินลงไปด้านล่างของน้ำตกนั่นเองค่ะ สะพานที่เราจะเดินลงไปนะคะ ค่อนข้างจะสูงและชันนะคะ ให้เพื่อนๆระวังกันด้วยนะคะ เวลาเดินลงก็จับราวบันไดนะคะ ตอนขาขึ้นก็ชัน ตอนขาลงก็ยิ่งชันนะคะ ระวังด้วยนะคะ ระวังลื่นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคนที่เขามาเที่ยวเช่นกันนะคะ
ดังกึกกึกเลย
ระหว่างที่เราถ่ายรูปนะคะ เรามองไปที่น้ำนะคะ ก็จะมีปลานะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ กำลังว่ายน้ำอยู่นะคะ ระหว่างที่เราเดินนะคะ ก็จะได้ยินเสียงจักจั่นนะคะ ร้องดังมากๆเลยค่ะ แต่เราก็พยายามมองขึ้นไปบนยอดไม้นะคะ ก็ไม่เห็นค่ะ แต่อยากจะบอกว่าตัวเล็กแต่ร้องเสียงดังมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นปลานะคะที่แหวกว่ายในน้ำนั่นเอง แต่ไม่รู้ว่าเชือกที่เขาผูกไว้ไม่รู้ว่าผูกไว้ทำไมนะคะ คิดว่าน้ำอาจจะไหลแรงหรือว่าลึกนั่นเองนะคะ ปลาเยอะมากๆเลยค่ะ น้ำตกพลิ้วจันทบุรีนะคะ อยากจะบอกนะคะวันที่มานะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะ หากว่ากล้องสะเทือน เพราะว่าเราอัดวิดีโอไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยนั่นเองค่ะ กลัวเวลาจะไม่ทันนั่นเองนะคะ เราก็ให้คุณสามีนะคะ เดินไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะ อัดวิดีโอตามหลังนั่นเองนะคะ มาฟังเสียงธรรมชาติเสียงน้ำไหลกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำไหลอีกชั้นหินหนึ่งนะคะ เพื่อจะลงมาข้างล่างค่ะ แล้วก็มีบันไดนะคะ ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ วิวตรงนี้นะคะ สามารถถ่ายได้ค่ะ เป็นมุมที่สวยเช่นกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ เดี๋ยวขอยืนพักเมื่อยก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อ กันอีก ขั้นหนึ่งนะคะ ก่อนระหว่างที่เราเดินไปเราก็เก็บภาพไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าทุกมุมสวยมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นหินนะคะ ที่ลายล้อมตรงริมน้ำตกนั่นเองนะคะ
ลาไปกับน้ำตกสวยๆค่ะ